สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอภิรดีสุขอารมณ์นะคะ วันนี้นะคะดิฉันมาในหัวข้อการวัดมูลค่าสินค้าคงเหลือด้วยวิธีราคาทุนค่ะ วิธีการคำนวณของวิธีราคาทุนนะคะ ก็จะแบ่งเป็น สาม วิธีย่อยค่ะ คือ หนึ่ง วิธีราคาเจาะจงค่ะ สอง วิธีเข้าก่อนออกก่อนหรือ ฟีโฟ ค่ะ สาม วิธีต้นทุนถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักค่ะ วิธีนี้นะคะเป็นวิธีที่ จะระบุราคาสินค้าที่ซื้อมาและขายไปจริงนะคะ กิจการต้องการที่จะทราบราคาสินค้าคงเหลือที่แท้จริงนะคะ ก็เลยเรียกว่าราคาเจาะจงนะคะ เหมาะสำหรับสินค้าที่แตกต่างกันมากค่ะ และราคาต่อหน่วยค่อนข้างสูงค่ะ วิธีนี้นะคะจะขายสินค้าที่ซื้อมาก่อนไปก่อนนะคะ โดยเฉพาะสินค้าตามสมัยค่ะ คือถ้าเก็บไว้อาจจะทำให้ล้าสมัยหรือเสื่อมเสียสภาพนะคะ ดังนั้นนะคะสินค้าคงเหลือนะคะ จะนับครั้งล่าสุดที่ซื้อนะคะ หรือครั้งหลังที่ซื้อเท่านั้นนะคะ มาถึงวิธีที่สามนะคะ ก็คือวิธีต้นทุนถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักนะคะ ก็จะแบ่งเป็นสองวิธีย่อยค่ะ คือ หนึ่ง วิธีต้นทุนต่อหน่วยนะคะ ถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักค่ะ สอง นะคะ วิธีต้นทุนถัวเฉลี่ยเคลื่อนที่ค่ะ วิธีต้นทุนต่อหน่วยถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักนะคะ ก็คือสินค้าที่ซื้อหรือผลิตภัณฑ์ที่ซื้อนะคะ มีคุณสมบัติเหมือนกันนะคะ ราคาสินค้าคงเหลือจะมีราคาเท่ากันนะคะ ดังนั้นนะคะ กิจการนะคะต้องหาราคาถัวเฉลี่ยต่อหน่วยนะคะ เพื่อนำมาคูณกับจำนวนสินค้าคงเหลือที่ตรวจนับได้จริงค่ะ โดยราคาถัวเฉลี่ยต่อหน่วยนะคะ จะคำนวณได้จากมูลค่าสินค้าคงเหลือต้นปีนะคะ บวกด้วยมูลค่าที่ซื้อ นะคะ แล้วก็หารด้วยปริมาณสินค้าคงเหลือต้นปีค่ะ บวกปริมาณสินค้าที่ซื้อ แต่วิธีนี้นะคะจะใช้กับผลิตหรือใช้กับการบันทึกบัญชีสิ้นงวดเท่านั้นนะคะ วิธีต้นทุนถัวเฉลี่ยเคลื่อนที่นะคะ จะเป็นการถัวเฉลี่ยหาราคาสินค้าต่อหน่วยทุกครั้งค่ะ ที่มีการซื้อสินค้าเข้ามาในกิจการค่ะ ดังนั้นอัตราสินค้าคงเหลือต่อหน่วยจะขึ้นลงอยู่ตลอดเวลานะคะ ทุกครั้งที่มีการซื้อของเข้ามาในกิจการค่ะ แต่วิธีนี้นะคะจะใช้ได้กับวิธีการบันทึกบัญชีแบบต่อเนื่องหรือ perpetual นะคะ inventory นั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องการวัดมูลค่าสินค้าคงเหลือด้วยวิธีราคาทุน ฟังแล้วอาจจะดูยากใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ หรือถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจคณะบัญชีมหาวิทยาลัยศรีปทุมด้วยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมมาจนจบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย